จากการนั่งสมาธิแล้วที่สงสัยมีอะไรจะถามมีไหม
กับขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา
ได้
ก็ตอนนั่งสมาธิก็คือใช้การรับรู้ที่เป็นปกติรู้ ทั้งกายขยับเคลื่อนไหวลมหายใจที่เคลื่อนไหว ตามปกติอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็มีสติรับรู้สิ่งภายนอกทั้งเสียงทั้งแสงที่บางทีเข้ามากระทบระหว่างปิดตาหรืออะไรเงี้ยเจ้าค่ะก็คือรับรู้ที่เป็นปกติแล้วก็ เวลาที่มันอาจจะมี ความคิดมาบ้างก็รับรู้ได้เกิดมาแล้วก็ดับไป แล้วก็ส่วนที่เป็นบางทีก็มีวูบๆเคลิ้มๆไปก็หายใจแบบที่หลวงตาบอกก็คือหายใจ ยาวลึกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็กลับขอคำแนะนำนะคะ
เวลาปฏิบัติเนี่ยมันก็มี ผู้ปฏิบัติใหม่ สติสมาธิปัญญาเขาจะขาด วรรคขาดตอน อยู่กับเครื่องล่อไปได้นานก็ สติขาดหลงฟุ้งซ่านไปในประการต่างๆหลงฟุ้งซ่าน ส่งจิตออกนอก หรือหลงฟุ้งซ่านก็ไปหมกมุ่นกับอาการภายใน ไปหมกมุ่นไปคิดอะไรหมกมุ่นอยู่ในใจ คิดหมกมุ่นหมกมุ่นคุณคิดหมกมุ่นอะไรอยู่ในใจ ก็คือส่งออกไปข้างนอกแล้วส่งออกไปข้างในคิดหมกมุ่นอะไรอยู่ในใจหมกมุ่นคุณคิดหมกมุ่น หรือบางท่านก็ สติสัมปชัญญะขาดจากกรรมฐาน ที่ใช้เป็นเครื่องล่อแล้วก็ไปจับอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย หรือไปดิ้นรนผลักไส อารมณ์ที่มันไม่โปร่งไม่โล่งไม่เบาไม่สบายดิ้นรนผลักไสกุกกักกุกกักกุกกักทิ้งเครื่องล่อไปเลย เนี่ยอย่างนี้เรียกว่า สติขาดนะถ้าสติขาดก็ต้องให้มีสติขึ้นมาทันที เอาสติให้มีสติขึ้นมาให้มีอยู่กับเครื่องล่อไว้ให้ต่อเนื่อง ถ้าก็ต้องมาฝึกจนกระทั่งเนี่ย ให้สติสัมปชัญญะสติแปลว่าระลึกถึงเครื่องล่อหรือกรรมฐานเนี่ย ที่เราเลือกไว้ แล้วก็สัมปชัญญะด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เนี่ย จนกระทั่งสติสัมปชัญญะเนี่ย ไม่ขาดจากเครื่องล่อไม่ขาดจากกรรมฐานต่อเนื่องไม่ขาดสาย เมื่อสติเนี่ยไม่ขาดจากกรรมฐานเนี่ย เช่น หายใจเข้าพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือพุทโธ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 โดยไม่ผูกกับลมหายใจเข้าออก เนี่ยหรือรู้ลมหายใจเข้าออก คือแค่ สักแต่ว่ารับรู้รับทราบลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงทุกปัจจุบัน ไม่เข้าไปกดข่มบังคับแทรกแซงผลักไส อย่างไรกับลมหายใจเข้าออก รับรู้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวตามความเป็นจริง เนี่ย ในขณะที่รับรู้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวตามความเป็นจริงเนี่ย ขณะนั้นน่ะแม้แต่บริกรรมคำบริกรรมพุทหรือว่าบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไม่ผูกกับลมหายใจเข้าออกหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วให้สังเกตที่ดีๆผู้ที่รู้ในปัจจุบันขณะนั้นผู้ที่รู้ลมหายใจเข้าออกผู้ที่รู้คำบริกรรมพุทโธ ผู้ที่รู้เนี่ย รู้เวทนา ร่างกายเจ็บปวดเมื่อยต่างๆเนี่ย มันก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่งคิดตึกตอบปรุงแต่ง อะไรอยู่ในใจตลอดเวลาผู้รู้เนี่ย ตรงนี้สำคัญนะ ฟังให้ดีนะผู้ที่รู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าผู้ที่รู้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ เนี่ย ในขณะที่รู้อยู่ในปัจจุบันขณะที่สติไม่ขาดเนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีๆจะเห็นว่าผู้รู้เนี่ยคิดตึกตอบปรุงแต่งตลอดเวลาเลย คิดตึกตอบปรุงแต่งตลอดเวลานี่คือปกตินะนี่คือปกติของขันธ์ห้าคือผู้รู้เนี่ยคือวิญญาณขันธ์เนี่ยที่ไปรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ธรรมอารมณ์รู้เวทนา เนี่ยก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่ง คิดตึกตอบปรุงแต่งเอามาเจตสิกก็คือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยก็จะถูกใจไม่ถูกใจ มีเวทนาเจ็บปวดเมื่อย ปวดเจ็บขาเจ็บเอวปวดหลังก็ไม่พอใจก็ พอไปกระทบอย่างนั้นเนี่ยผู้รู้เนี่ยก็คือจิต จิตก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่งคิดตึกตอบปรุงแต่ง คิดตึกตอบปรุงแต่งทุกขณะที่รู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะก็จะคิดตึกตอบปรุงแต่งคิดตึกตอบปรุงแต่งตลอดเวลาคือ จะต้องมีรู้อะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะรู้อาการเวทนาในร่างกายจิตใจก็จะต้องคือไม่สบายกายสบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจหรือสบายกายสบายใจก็ต้องคิดเอามาคิดตอนปรุงแต่งคิดตอนปรุงแต่งตลอดนั้นผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยจะต้องมีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยคือรู้แล้วจะถูกใจ ก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา แล้วก็จำได้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็สังขารก็จะคิดปรุงคิดก็มีลักษณะคล้ายๆกับจิตมันพูดได้ จิตที่รู้เนี่ยพูดได้เหมือนปากเป็ดหรือว่า เหมือนหมีกินผึ้งแล้วก็ถูกผึ้งต่อยจมูกต่อยปากก็งำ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 รู้อะไรก็งำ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 แงบแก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 บอยู่ในเหมือนปากเป็ดหรือว่า หมีกินผึ้งอ่ะแล้วก็แงบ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 ไม่ว่ารู้อะไรก็แงบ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 อยู่ในจิตอันนี้เราดับก็ไม่ได้นะดับก็ไม่ได้มันเป็นวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมกับเจตสิกแล้วดับแล้วขันธ์ห้าก็ดับเลยขันธ์ห้าดับก็ตายเลย อันเนี้ย แต่ถ้าเรา สักแต่ว่ารู้ลมหายใจเขาออก สักแต่รู้ไม่ใช่เอาตัวเราไปรู้นะมันรู้ออกมาจากใจใจเนี่ยเป็นธาตุรู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มี รูปลักษณ์ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการกระเพื่อมไม่มีการไหวติง เนี่ยรู้ออกมาจากใจรู้ลมหายใจเคลื่อนไหว รู้จิตเคลื่อนไหวจิตก็คือ วิญญาณขันธ์ที่ทำงานร่วมเจตสิกหนึ่งขณะจิตหนึ่งขณะจิตเนี่ยไปรู้อะไรต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ รู้ลมหายใจเข้าออกรู้คำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยขณะที่รู้เนี่ยมันก็จะ พูดแงบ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 อยู่ในใจตลอดเลยเนี่ยคือลักษณะของอาการของ วิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเนี่ยมันจะพูดตลอดอ่ะเหมือนไอ้ปากเป็ดอะพูดเหมือนปากเป็ดเหมือนไอ้หมีกินผึ้งแงบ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 เนี่ยก็ รู้ออกมาจากใจ ไอ้รู้เนี่ยด้วยจิตไอ้ลมหายใจกายเคลื่อนไหวก็คือลมหายใจเคลื่อนไหว แล้วก็จิตเคลื่อนไหวจิตก็คือผู้ที่รู้เนี่ยทุกปัจจุบันเนี่ยเคลื่อนไหวเหมือนปากเป็ดเหมือนไอ้หมีกินผึ้งแงบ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 นี่เรียกว่าจิตแต่ รูปเสียงกลิ่นรส สิ่งที่มาสัมผัสผิวกายหรือว่าอาการที่ถูกรู้ในใจ อาการที่ถูกรู้ในใจทุกอาการไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในใจทุกขณะปัจจุบัน อันนี้เนี่ยคืออารมณ์ที่ถูกรู้ส่วนจิตเนี่ยคือผู้รู้อารมณ์แล้วก็มาพูดในใจแงบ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 เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ตรงเนี้ยท่านฟังให้ดีนะเนี่ย อารมณ์เนี่ยคือทุกขณะเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสสิ่งมาสัมผัสกายแล้วก็ทำอารมณ์คืออาการทุกอาการจากไม่มีแล้วมีอาการมาจากไม่มีอาการไม่มีกิริยาไม่มีปรากฏการขึ้นมาในใจแล้วก็มีปรากฏขึ้นมาให้ถูกรู้ได้เรียกว่าอารมณ์หมดเป็นเรียกว่าธรรมอารมณ์ ธรรมอารมณ์ อารมณ์รวมและอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียงสีธรรมอารมณ์ในปัจจุบันขณะคือเป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตคือผู้ที่รู้อารมณ์ อารมณ์คือสิ่งหรืออาการที่ถูกรู้ในปัจจุบันขณะ จิตคือผู้รู้อารมณ์หรือรู้อาการในปัจจุบันขณะ เนี่ย จิตคือผู้รู้เมื่อจิตรู้แล้วเนี่ยจิตก็จะมาปรุงแต่ง มาปรุงแต่งแงบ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 เหมือนปากเป็ดพูดอยู่ในใจหรือว่าไอ้ มันมีกินพึ่งแงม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  ทุกขณะจิตที่มาบ่นมาพูดในใจเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้แล้วก็จะมี จิตดวงใหม่คือวิญญาณขันธ์ร่วมเจตสิกดวงใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมา รับรู้ไอ้ที่มันพูดแงบแงบแงบในใจแล้วไอ้ที่มารับรู้อันใหม่ก็จะพูดแงบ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 ในใจอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยตลอดชีวิตเรา จนตายนะเราไปทำอะไรก็ไม่ได้ดับไม่ได้ เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะอันเนี้ยท่านต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อนให้ถูกต้อง จิตเนี่ยทุกขณะที่มารู้ เนี่ย พอมารู้ปุ๊บอ่ะ มันเองอ่ะเมื่อมารู้เขาเนี่ย จิตเนี่ยมารู้เขาเนี่ยคือวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมเจตสิกเนี่ยพอจิตไปรู้อาการภายในใจรู้ปรากฏการภายในใจมันก็มาพูดแงบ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 ในใจเขาเรียกว่า monkey mind หรือ talking mind Monkey mind มาพูดเหมือนลิงไง monkey mind เหมือนลิงเหมือนลิงแงบแล้วก็เหมือนหลวงตาว่า มันคล้ายๆปรับมันปากเป็ดอะเป็ดมันกับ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 อันเนี้ยมันพูดกับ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 หรือเหมือนกับไอ้ หมีกินผึ้งอะมันไปโดนผึ้งต่อยจมูกต่อยปากอะมันก็จะพูดอย่างเงี้ยแล้วทุกขณะจิตที่มันไปรู้เนี่ยจิตมันไปรู้อาการเนี่ยมันก็พูดอีกจิตที่ไปรู้อาการดวงใหม่มันก็พูดอีกจิตที่ไปรู้อาการดวงใหม่เนี่ยมันเกิดแล้วมันดับไปแล้วก็จิตดวงใหม่เกิดมารู้อาการนั้นแล้วก็กลายเป็นจิตเนี่ยมันพูดทุกดวงนะมันพูดทุกดวงอ่ะมันไอ้จิตผู้รู้เนี่ยมันไม่มีหรอกจิตที่ไหนที่รู้เฉยๆรู้รู้นิ่งๆรู้อะไรไม่มีหรอกจิตเนี่ยมันพูดทุกดวง มันพูดทุกขณะจิตมันแงบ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 ในใจทุกขณะจิตแต่ไม่มีใครไปเสวยมันไม่มีใครไปยึดถือมันไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับมันความที่ไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับมันเนี่ย ได้แต่ รับรู้ว่าจิตเนี่ยมันพูดทุกดวงมันพูดตลอดเวลาเนี่ยมันพูดแงบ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 ในใจตลอดเวลาเนี่ยไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปรองรับไม่มีใครไปกินอาการไม่มีใครยึดมั่นถือมั่นความพ้นทุกข์นิพพานมันก็อยู่ตรงที่ว่าไม่มีผู้เสวยเนี่ยคือไม่มีผู้เสวยทั้งกายที่ลมหายใจเข้าออกแล้วก็ไม่มีผู้เสวยทั้งจิตผู้ที่ไปรู้ในปัจจุบันขณะเนี่ยพอจิตที่ไปรู้ในปัจจุบันขณะมันก็จะพูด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 แล้วจิตทุกดวงน่ะที่ไปรู้เนี่ยมันจะพูดทุกดวง ไม่มีหรอกไอ้จิตที่ไปรู้แล้วเฉยรู้แล้วนิ่งรู้แล้วรู้แล้วไม่คิดอะไรไม่มีนะ มันจะพูดทุกดวงทุกปัจจุบันขณะแต่มันนิพพานตรงไหนนิพพานคือมันไม่มีใครไปไม่มีใครไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนไปเสวยไปยึดถือไอ้จิตทุกดวงที่พูดภาคนี้แล้วก็จะพ้นทุกข์ไป ฟังทันไหม
ทันเจ้าค่ะ
เอาพุทธช้าใหม่อีกทีนึง คือในขณะที่ รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ก็เรียกว่ากาย หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยเรียกว่ากาย รู้ลมหายใจเคลื่อนไหวตามความเป็นจริง เนี่ยรู้ลมหายใจเคลื่อนไหวตามความเป็นจริงเพื่อจะเห็นจิตเนี่ยที่มาเพราะว่าจิตเนี่ยเป็นผู้รู้จิตเป็นผู้รู้นั้นจิตเนี่ยที่รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้ลมหายใจเคลื่อนไหวอ่ะรู้กายจิตมันก็จะเป็นผู้รู้ทุกขณะแม้แต่จิตที่รู้อาการของจิตเองอ่ะรู้จิตอาการของจิตก็คือวิญญาณขันธ์ที่ทำงานร่วมเจตสิกทุกปัจจุบันขณะเนี่ย ไปรู้พอจิตไปรู้แล้วจิตก็จะมาพูดภาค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 เพราะว่ามันต้อง จิตทุกปัจจุบันขณะคือวิญญาณขันธ์ที่ทำงานร่วมเจตสิกทุกปัจจุบันขณะเนี่ยจะต้องพูดภาคทุกขณะจิต พูดภาคทุกขณะจิต ดังนั้นไม่มีจิตดวงใดที่ไม่พูดภาคดังนั้นเนี่ยผู้รู้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคทุกปัจจุบันขณะต่อกันไปจนตลอดชีวิต แต่นิพพานตรงไหนนิพพานก็คือ สิ้นผู้เสวยไม่มีผู้เสวยไม่มีตัวตนของผู้เสวยจิตทุกกิริยาอาการทุกอาการของจิตแล้วก็ไม่มีตัวตนของผู้ไปเสวยกายกายก็คือลมหายใจเข้าออกไม่มีตัวตนมายึดถือจิตทุกกิริยาอาการก็ออกก็คือสรุปแล้วคือไม่มีผู้ยึดถือทั้งกายและจิตก็คือนิพพาน เนี่ยแต่กายและจิตยังทำงานอยู่ยังไม่ตายขันธ์ห้ายังไม่ตายแต่สิ้นผู้เสวยขันธ์ห้าก็เรียกว่า สิ้นอุปทานขันธ์ห้า นิพพานคือสิ้นอุปทานขันธ์ห้า เนี่ย นั้น นี่คือทางปฏิบัติไม่ทราบจะเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเราไปปฏิบัติแล้วก็ พอมัน ไม่รู้ว่าไหนคือนิพพานนิพพานคือสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้เสวยอาการมีอยู่นะอาการของจิตเจตสิกเนี่ยมันมีอยู่ เนี่ยแล้วก็ลมหายใจเคลื่อนไหวมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ส่วนจิตนะอาการของจิตมันก็ยังเคลื่อนไหวเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่ไม่มีผู้เสวยเนี่ยคือนิพพานคือสิ้นผู้เสวยรู้แก่ใจว่าสิ้นผู้เสวยแล้วคือไม่มีผู้ยึดถือแล้วไม่มีผู้ไปรองรับอาการไม่มีผู้ไปกินอาการทั้งอาการของกายและอาการของจิตไม่มีผู้ไปกินอาการ เนี่ยก็นิพพานพ้นทุกข์ไปรู้แก่ใจว่าสิ้นผู้เสวยแล้วสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่ใช่ไปจับไปคาดหมายผิดนะคือ ไปจับว่างๆแล้วก็หมายยึดถือว่าตรงนั้นคือนิพพานว่างๆเบาๆโปร่งโล่งเบาสบายว่างๆแล้วก็ไม่รู้แล้วพอรู้ลมหายใจเข้าออกรู้จิตเคลื่อนไหวก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ก็พอมันเบามันสบายมันว่างเหมือนตัวหายก็ไปจับอยู่ตรงนั้นเนี่ยไปจับอยู่ตรงว่างแล้วตัวหายไปอันนี้ผิดนะอันนี้คือเท่ากับปฏิบัติในความยึดมั่นถือมั่นอันนี้จะทุกข์มากเลยปฏิบัติแบบนี้สุดท้ายต้องกินยาต้องไปกินยาช็อตไฟฟ้า เนี่ยถ้าปฏิบัติด้วยความยึดมั่นถือมั่นแบบเนี้ยต้องเข้าใจนะคือนิพพานนิพพานตรงไหนนิพพานคือสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้เสวยกายและจิตเนี่ยถึงจะพ้นทุกข์ ไม่ใช่ว่า ไปเสวยไปยึดถือที่หลวงปู่มั่นเวโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่าธรรมใดถ้ามีผู้เสวยอ่ะผิดธรรมหมดอ่ะอันนี้เนี่ยผิดจากธรรมหมดธรรมใดถ้ามีผู้เสวยผิดธรรมหมดเพราะว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งที่เป็นสังขารเนี่ยธรรมทั้งมวลเนี่ยไม่มีผู้เสวยสิ้นผู้เสวยเนี่ยสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะคือธรรมทั้งมวลเนี่ยไม่มีผู้เสวยหรือสิ้นผู้เสวยก็คือนิพพานนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะ 84,000 นั้นธรรมขันธ์เนี่ยพระอริยสงฆ์ท่านถามพระสาวกถามพุทธเจ้าว่าธรรมะที่พระเจ้าสอนเนี่ยมันมากเหลือเกินตั้ง45 ปีขอสั้นๆบรรทัดเดียวได้ไหมพระเจ้าบอกว่าได้ทำอยู่45 ปีมากมากมายนัก 84,000 พระธรรมขันธ์นะที่ในเรามารวบรวมในพระไตรปิฎกอ่ะมันมากตั้ง 84,000 พระธรรมคือหมวดหัวข้อเนี่ยหัวข้อธรรมเนี่ยมันต้อง 84,000 นะหัวข้อนะไม่ได้มีรายละเอียดนี่นะ รายละเอียดโอ้โหมากมายพระองค์สอนตั้ง45 ปีเนี่ยบันทึกไม่หมดหรอกรายละเอียดอะ แต่ถ้าเป็นหัวข้อเป็นหมวดเนี่ยเป็นหมวดได้ตะกร้าตะกร้าที่เรียกว่าตะกร้าตะกร้าธรรมขันธ์เป็นตะกร้าตะกร้าได้ 84,000 เนี่ย 84,000 ตะกร้าเนี่ยตอนเนี้ยแต่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นนะเนี่ยคือทำทั้งที่เป็นสังขารเกิดดับและทำไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายเนี่ยไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีผู้เสวย ไม่มีผู้เสวยว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราไม่มีผู้เสวยว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรานั่นคือนิพพานมันสเพธรรมานารังอภินิเวสายะ เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา